จะให้แม่อบหรือจะให้แม่ทอด
ทอด
ทำไม
ให้มันกรอบกรอบ
ให้มันกรอบๆอบใส่หม้อก็ได้นี่เร็วแม่จะได้ไม่ต้องยืนเฝ้า
อยากให้มันกรอบกรอบ
อยากทอด เหรอ อันนี้เหรอ ปีกไก่โอเคเดี๋ยวเราเอาไปทอดแล้วกันงั้นนะ
ครับ
ตามแมทธิวเนาะ ตามคนกินเนาะทุกคน ใส่ผักมาก็
ทุกคน ลาบไก่ใช่ไหม
มีแบบเสียบไม้ด้วยนะ แล้วก็มีแบบนี้ด้วย เอาแบบนี้ลงไปก่อนนะคะ ดีๆนะน้ำร้อนนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเนาะโอ้โหก่อนข้าวเหนียวมันแลนลงลูก
เอ้ย
กินไม่ได้ละอันนั้นน่ะมันสกปรกครับ
ครับ
เดี๋ยวไปเอาไม้ไอ้นี่มา สายนะไม่ใช่สับนะลูกสายข้าวเอาอายออก ไม่ใช่สับข้าวนะครับมันคนละอย่างกันนะครับ
โอเค
เอาไอออกมันจะได้แบบ ข้าวไม่แฉะแล้วก็ ทำให้นุ่มข้าวเหนียวอยู่นานยิ่งอากาศหนาวๆแบบนี้ข้าวเหนียวก็จะอยู่ได้หมายถึงความนุ่มไม่แข็งก็จะอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้เนาะทุกคน เอาไอออกครับอย่างนั้นแหละ เอาปั้นใส่กระติบครับ เอาของแมทธิวกับพ่อแล้วก็ใส่กระติบใหญ่ไป
นี่ ช้อน
พอหรือเปล่า ประมาณนั้นแล้วก็ใส่กระติบ เอาอีกครับ ปั้นที่
โอ้
มันร้อนใช่ไหม
ครับ
ปั้นทีเดียวให้มันได้ครั้งหนึ่ง จะได้ติดกันอย่างนั้นนะ
เนาะ
พอหรือเปล่าล่ะของพ่อโอ้ไม่ต้องแน่นครับไม่ต้องปั้นแน่นครับ โอเคเหลืออันใหญ่นี่แมทธิวใส่นี่ครับอันใหญ่
ครับ
ปั้นทีเดียวอย่างนั้น ม้วนๆครับ อย่างนั้นครับ
อุ้ย
ใช่
ถอน
มันห่อนแล้วสักหน่อยเนาะ เอาพอครับยกเลยลูก นะ นั่นแหละ แล้วก็ปิดไว้ ปิดไว้ดีๆ ปิดฝาแล้วอันนี้ก็ปิดเหมือนกันครับทำไป ไม่สิครับเอาไอ้นี่ขึ้นก่อน
อ๋อใช่
ใช่อย่างนั้นเลย แล้วปิดครับ โอเค อันนี้อเล็กไม่ได้กินด้วย อยากกินกรอบๆเหรอ
อืม
ถามว่ามันกรอบไหมมันก็คงไม่กรอบมากหรอกไฟแบบนี้มันไม่ค่อยกรอบหรอกแต่ก็พยายาม ได้หนังไก่ด้วย มันไม่กรอบเห็น อันนี้เป็นน่องสองน่องเนี่ยแค่นี้อ่ะ เอาไก่ทอด อาเคียบบอกว่า อยากกินแบบทอด ก็เลย <laughs> ไม้มันหลุด เลยทอดให้ ตามใจคนกินเนาะทุกคน เขาก็อยากกินในแบบของเขาอะ นี่ เนาะ มีแบบไม้แล้วก็แบบ ไม่ไม้ เรื่องของเรื่องก็คือ ไม้หมดจ้ะ <laughs> จริงๆว่าจะเสียบให้หมดนั่นแหละ มีหนังไก่ด้วยนะ มี3เลาะออกมาจาก น่องไก่ ซึ่งเราจะทำลาบไก่ด้วย ก็เลย นี่ทุกคน หนังไก่ วางไว้ ข้างๆ นี่ แล้วก็เหลือนี่ทุกคน นี่ น่องที่สับเนาะ เดี๋ยวเราใส่ผักมาก็ โอเค เดี๋ยวเราจะทำลาบไก่เนาะ รวนไก่ไว้แล้ว อันนี้เป็นน่องไก่เนาะทุกคน แมทธิวอยากปรุงไหม
โอเค
โอเค ทำเองครับ ปรุงเลยใส่พริกป่น
ทำอะไรก่อน
ใส่ทุกอย่างนี่เห็นไหมมีพริกนิดหน่อย บอกทุกคนมีพริกป่นมีอะไรด้วยครับ
มีพริกป่นใส่1ช้อน
อู้มันเผ็ดมากนะครับลูก เอาครึ่งหนึ่งครับ ตัวเองจะกินไม่ได้จะเอา1ช้อนได้ไงครับ
ครึ่ง แล้วก็ใส่ ข้าวคั่ว อันนี้คือ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ใส่1ช้อน2ช้อนนะครับ
อันนี้ไม่ถูกชอบ
ชอบก็ใส่ไป เราทำนิดเดียววันนี้
ผงชูรส
นิดเดียวนะครับ ผงชูรสนะครับ
ครับ
จริงๆไม่ใส่ก็ได้ครับ แต่ว่าก็ใส่ก็ไม่เป็นไรครับ
ช้อน
ไม่ได้มีอะไร โอเค
โอเค ใส่อะไรต่อ
ใส่น้ำปลา
ปลาใส่นี้ใช่ไหม
เอาครึ่งหนึ่งครับ โอเคแค่นั้นก่อนครับ
ครับ
แล้วก็มี
ใส่อะไรต่อ
หอมแดงเนาะจ้ะ เราใช้หอมแขกจ้ะ แล้วก็ ใบมะกรูด แล้วก็พริกซอยนิดนึงอ่ะ แมทธิวใส่ลงไปลูก
เอาทิ้ง
ครับ
โอเค ใส่อะไร
เอาน้ำปลาบีบมะนาวเลยครับ อ่ะ บีบมะนาวเลย
บีบมะนาว
ล้างมือยังครับ
ครับ
อยากกินต้องทำเอง
ครับ
ฝีมือตัวเองก็อร่อยดี ทำไมน้ำลายมันแตกอะ
เพราะว่าบีบมะนาว
เพราะว่าบีบมะนาวน้ำลายมันแตก <laughs> กักเนี่ยจ้ะ ตัวไหนเสร็จแล้วออกจากถ้วยอะครับ เฮ้ยตกใจ
ตกใจ
ไอ้นี่ไง
ต้อง mix ก่อน เพราะว่าต้องดูว่า ต้องใส่มะนาวอีก
หรือเปล่า ต้องใส่อีกหรือเปล่า เราไม่มีต้นหอมเราไม่มีสะระแหน่เราไม่มีอะไรเนาะเพราะว่าสะระแหน่หนุ่มๆไม่กินจ้า เราใส่ผักชีลงไปนิดนึง คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวแมทธิวจะชิมค่ะ
ครับ
ชิมได้ครับนะช้อนนั้นน่ะ ชิมฝีมือตัวเอง เอาอะไรครับ
ต้องใส่มะนาวอีกนิดนึง
ต้องใส่มะนาวอีกโอเค
ทุกคน ลาบไก่ใช่ไหม
จัดใส่จานนี้ จัดสวยๆอะครับ วางดีๆวางให้ทุกคนเห็นด้วยครับลูกนี้ครับ ให้มันขึ้นมาตรงนี้ค่ะจัด
โอเค ทอด
ยกหม้อก็ได้นะครับลูก ยกหม้อขึ้นตะแคงจะได้หมดทุกอย่าง โอ้ย โอเคครับ
โอเค กูใส่ พริกเขียว
วางสวยๆครับ วางให้หมดนั่นแหละ 3-4 อันนะแม่ <laughs> ได้บอก โอ้โห ยกให้ทุกคนดูดิฝีมือผมครับ
ฝีมือแมทธิว
<laughs> ลาบไก่เด้อทุกคน เอาอะไรมาตักเลยครับลูก
ครับ
จ้าทุกคน วันนี้กึ่งกึ่งไทยกึ่งกึ่งอีสาน <laughs> ไก่ทอดแล้วก็ลาบไก่ฝีมือใครนะ
ฝีมือบักเขียบ
ไหนดู
ลิง
ดูหน้าก่อน วันนี้ไม่ได้ไปฟุตบอล
ไม่
อเล็กไปไหนเนี่ย
มีตรงไหน
มีโรงเรียนถึงกี่โมง
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม โอ้เรียนหนักเนาะ นั่นแหละมัธยมปลายก็อย่างนี้นะ โอเคจ้าทุกคนจ้าก็กินข้าวแลงกับสองหนุ่มอีกแล้วนะจ้าทุกคนนั่นแหละมีข้าวเหนียวไหนข้าวเหนียวใครช่วยใส่ข้าวเหนียว
แมทธิว
เหรออีหลีเออโอเคทักทายกันจ้าทุกคนจ้ากินข้าวแลงกันจ้า
ครับ
สวัสดีครับทุกคน But Zita is here. หนาวมาก today.
ใช่วันนี้หนาวมากจริง
Yes. Cry.
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดีบักเขียบมาอีกแล้ว
ๆจะกินยั่วเขาหรือเปล่าวันเนี้ย
ครับ
ทุกคนน้ำลายไหลเนี่ย
ครับ
ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ
ขอโทษครับ
<laughs> โอเคจ้ะกินข้าวแลงกัน
Lämna längst. Mm. Vi måste smaka på det.
Yes.
ต้องชิมด้วยทุกคน
Mm. เอ้ยใช้ชิมมันนะลูก
โอเค
Even better.
ทานหมอปลา ทานหมอปลา
เอาก่อนเนี่ย
โอเคตักเลยทุกคนเรายิงชุบขอบคุณครับ
ไม่ใช่ I start this.
อือฮึ
I have it. รับไก่
เอา one of those. อืม หนังไก่โอ้มันไก่เยอะ
ไก่เยอะคืออะไร
ไก่สามเชลลี่
โอเคเดี๋ยวเรามากินหนังไก่กันทุกคนนะข่อยยังบ่ทันได้หิวจ้ะมีหนังไก่
Vad gör du?
สามเอ้าหนังไก่หายไปไหนอะ
Inte jag.
อ๋อเอออ่ะพ่อ
Jag ska ju smaka den.
เดี๋ยวนะชิม
Jag har tagit kyckling i munnen.
ทุกคนหนังไก่ทอดจ้ะ ชนชน
Mm.
หนังไก่อร่อย
Mm.
ต้องเอาลาบไก่ฝีมือแมทธิวมันแซ่บอีหลีเด้อ
I have take ลาบไก่ taco.
ลาบไก่ทาโก้
Oh, nej, ลาบไก่ Well, nej, not taco, what do you call it?
เมี่ยงปลา
Miang. Yeah, but
เมี่ยงไก่
not, yes, miang. What you speak about miang pla?
<laughs> เมี่ยงไก่
Yeah.
อืม
But that's Thai taco.
อืม
Mm.
อร่อยไหม
Mm.
ข่อยยังบ่กินทุกคน
Last day now. Today, Mark.
ใช่
Only one more, but oh.
ใช่ วันนี้หนาวมาก
Yesterday sip, today sipet.
อืม
About the feeling sipa.
ใช่
And then go down to 5 or 6, doesn't matter.
มีแดดด้วยไง ซูนเลยดอก
Mm.
แต่ช่วยไม่ได้ เดี๋ยวเย็นไปอีกแก๊บ
No.
อืม
And the problem is when the sun go up, then it go down and then go a little bit better.
อ๋อ อ๋อ
But
อืม จกข้าวเหนียวเลยครับไม่ต้องเช็ดมือ
ไม่เอาไม่เอากระดาษมา
จกข้าวเหนียวเลย ไม่ต้องเช็ด กินไปเลยเอออย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวมันก็ไปอยู่กับข้าวเหนียว อืม
Clean hand.
น่ากินเด้ทุกคนเนาะ ไก่ น่ากินไก่ทอด ตอนแรกว่าสิอบนั่นล่ะ แต่แมทธิวเพิ่นอยากกินทอดเพิ่นอยากกินกรอบๆกะตามใจเพิ่นนะจ๊ะ ตามใจคนกิน
คือต้องชิม
อเล็กกลับมาสองอเล็กกลับมา2
ลาบไก่
ทุ่ม เดี๋ยวเผื่อกินไก่ด้วย
ลาบไก่
แต่อเล็กอะมีอาหารค่ำที่โรงเรียนด้วยเพราะว่า ก็เป็น โรงเรียนเขาดูแลเนาะ
But he be there 12 hours a day, yeah.
ใช่
แล้วเราเชื่อหลับนั่นเมียงไก่
Yeah.
ลองชิมอันนี้ทุกคน
เหมือนกันนั่นแหละแค่เสียบไม้
อืม
อร่อยใช่ไหมล่ะ
อันนี้อร่อยกว่า
อ้าวโอ้ยเสียดายไม่กินแล้วข้อไก่อ่ะ ข้อไก่ทอดอร่อย
This was good enough.
หืม
I eat this one.
อันนี้เหรอ
Mm.
อันน่องไก่ พ่อชอบอันนี้เหรอ
I tried it, but I not tried this yet.
อืม
But it was good.
อืม อือหือ
Oh,
หืม
good.
ไก่เสียบไม้อร่อยกว่าเหรอ
What?
อันนี้เขาเสียบไม้นะเดฮอเรพินนะ
What do you call it?
เสียบไม้
Siap mai?
อืม
Is it right?
Det er det godt igjen den, eller er det samme?
Ooh! I don't know. <laughs>
แมทธิวเสีย det er det den er godt igjen den.
อืม
<laughs> แมทธิวบอกว่ามันเสียบใหม่มันสีแสบกลัวว่าสันว่ะ
อืม
Yeah, but we speak about that before, Matthew, a little bit.
แมทธิวดิงดองเหรอ
Yeah.
ติงติงตองเห
Om det är på pinne, det är gott.
รอ
Ting tong mark.
Om det är på pinne, då är det gott.
อืม
อืม
<laughs>
อืม
Oh. ลาบไก่อร่อยมาก
ลาบไก่อร่อย
Yeah.
แมทธิวปรุงอ่ะ
I speak too fast.
เออแมทธิวปรุงก็เลยอร่อยเนาะแมทเนาะ
That was very good.
อืมโอ้โหของน้ำลายไหลนะลูก
ขอโทษทุกคน
ขอโทษทุกคน <laughs> ที่ทำให้น้ำลายไหลบ่
อืม
อืมเดี๋ยวทุกคนก็จะไปหากินที่ไหนอ่ะมันมืดแล้วอ่ะที่ไทยแลนด์อ่ะมันค่ำแล้วจะไปกินที่ไหนอ่ะ
อืม
<laughs> ไปกินยั่วเขาอะ
It's Wednesday tomorrow.
อ๋อ
Or I think Thursday.
มิเกะ
One day wrong. I think I have it closer to weekend.
Okay. It's 1st of December tomorrow.
Ja.
Oh.
Din hjärna är borta.
Alltid borta.
Alltid borta.
โอ
No, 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 no.
้
Mycket.
อืมอื ม
Yeah, explain what you say is so bad for me.
Jeg ikke sier hva det er dårlig for deg. Jeg sier bare din hjerne er borte.
Alltså du är fett dum.
Huh.
อืม ครับ
โอ้โหแสบคักเนาะแมท
อืม แล้วก็ล้างปาก
<laughs> ล้างปากด้วยสลัดเหรอ
อืม
เราจะโตกินนมหนึ่งแก้ว ดูหน้าคนจะห่อข้าวทุกคน
Yes.
ทั้งกินทั้งห่อ ต้องเผื่อทุกวัน
Yeah, when Alexander worked with me,
อเล็กซานเดอร์
and Matthew, we get nice hawk out.
อ่ะ
Now I have two by myself.
อืม
<laughs> They work with, oh, I see your son is not with you anymore. <laughs>
ห่อข้าวเองไม่สวยเท่าแม่ห่อให้ไง
Yeah, <laughs> they're joking. <laughs>
ใส่อะไรอ่ะ ข้าวเหนียวเป็นกระติกเนี่ย เอาไปให้เพื่อนกินด้วย
This is too much.
Och sånt kommer jag av.
ใส่อะไรอ่ะ ใ
Och sånt kommer jag av.
ส่ กระติบกัน โอ้ย ถุงเขา
And we put, and now, chicken!
ก็เหลืออยู่นะทุกคน ก็เหลืออีแม่ยังไม่ทันได้กินเนาะ แล้วก็เผื่อเหลือไว้ให้อเล็กมากินข้าวด้วย
Yeah.
เผื่ออเล็กหิว
I think I must take one
แต่อเล็กมีอาหารค่ำที่โรงเรียนแล้ว แมทธิวอิ่มแล้วเหรอ
Yeah.
เอาอีกไหมลูก เอาไก่อีกสักไม้สองไม้ไหม เอาอีกว่าเอาอีก
แม่ถามแมทธิวว่าแมทธิว
ถ้า
Okay. I said this enough.
อิ่มหรือยัง
พอจริงเหรอ
Yeah.
อะเดโน
Yes, I have this.
ซิกิต
Yes, sure.
Ingen spiser แล้วนะ โอเค
No one should eat this? Oh, then.
กิน ก็เหลือไอ้แค่นั้นแหละ โอเคจ้าทุกคนจ้าก็เป็นอาหารค่ำเนาะจ้ามื้อนี้กะตามที่บอกจ้าแม่อเล็กเพิ่นมีเรียนถึงมื้อนี้12ชั่วโมงเนาะถึง2ทุ่มอะจ้าเดี๋ยวให้พ่อไปรับจ้ากะแมทธิวก็บ่ได้ไปฟุตบอลจ้ามื้อนี้นั่นล่ะโอเคจ้าขอบคุณสุภูสุคนที่แวะทักทายเนาะจ้าไก่เพิ่นอร่อยดีลาบไก่เพิ่นก็แซ่บจ้าแมทธิวเพิ่นก็ปรุงรสเองเนาะ ขอบคุณสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
Bye bye.
ผมก็ครับบ๊ายบาย